เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของบ้านป้าฟื้นกันนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ทำคลิปหนึ่งไปนะคะ ทีมงานชุดใหม่ของป้าฟื้นนะคะ เมื่อคืนนี้แอบดูไลฟ์สดเขานะคะทุกคน
คือผมไลฟ์สดทิ้งกล้องไว้เลยอ่ะ
ไม่หลับไม่นอนนะคะ
พี่แอนมาแล้ว
พี่เมฆไปต่อบ้านพี่แอนบอก พี่เมฆได้หน้าที่อะไรวันนี้
อือหือ
วันนี้พี่ไปต่อไฟ ทำไฟให้โอ้ก่อพี่ต่อไฟเดี๋ยวหลังนี้เสร็จเดี๋ยวมาต่อไฟให้อีก กระจายหน้าที่กันนะครับก็แต่ละคนก็อาจจะ
พี่ดำสวัสดีค่ะ
อยู่กันคนละจุดนะครับ
ผ่าน คิว ซี เนาะ
น้องโอ้ทำคนเดียวหมดเลย
แผนก คิว ซี
เนี่ยเขาทำเหมือนพี่ดำ
ตรงอยู่เนาะ
ไม่ผ่าน คิว ซี แล้ว
แต่เมื่อคืนไม่
บ้านพี่ลอมเอาไหมช่างโอ้นี่
เออสงสัยต้องจองตัวน้องโอ้
เอาจองอีกแล้วเนี่ยหลังนี้ก็จองแล้วเมื่อกี้
ล่าสุดจองไปสองหลังแล้วทุกคน
ใครจองบ้างอะ
คุณนี่
ลุงพันธุ์ก็จองน้องโอ้
ลุงพันก็จองแล้วหน่อย ช่วงนี้งานเยอะดีนะรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
ก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนี่แหละ
เรื่องงานเร่งรีบเจียงมันนี่
สบายแล้วมีช่างอยู่แล้ว ลีลา มีการเล็งด้วย
ลีลาเหลือล้น
อันนี้ก็เทคนิคพี่ชัยเพิ่งมาสอนให้เมื่อวานถ้าเกิดเราจะใส่ตรงนี้คือเราต้องเอาปูนใส่ตรงนี้ก่อน มันจะได้ง่ายแล้วทีหลังเราก็ค่อยมาโบ๊ะใส่
อืม มีสูตรด้วย ตอนนี้มีทีมช่างเพิ่มนะคะเป็นช่างโอ้นะคะ พร้อมลุยงานนะคะหลังไหนต้องการเรียกตัวได้เลยค่ะ
ถ้าว่างเนาะ
ตอนนี้คือสองหลังนะคะจองตัวนะคะห้ามไปไหนนะคะ
ครับ
ต่อหลังจากเสร็จบ้านพ่อฟื้นนะคะต่อด้วยบ้านลุงพันธ์และบ้านพี่พิลาวันนะคะ
นี่มีไปเอาเลยนี่ ไปเลย
นะ
เครื่องมือมาแล้ว
ครับพี่ชัยอยู่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
วันนี้เมื่อกี้ไปสั่งปลั๊กมาบางทีมันอาจจะไม่ ไม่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  ไม่ตามที่รายการแต่เขาบอกว่ามันสามารถไปเปลี่ยนไปเอาเงินคืนได้
อ๋อครับครับเดี๋ยวพี่ชัยเช็คดูอีกทีนึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับผม
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยว พี่พันธุ์ เอาแต่น้ำแข็งเด้อ อันนั้นไปให้ช่างช่างไฟฟ้า
เดี๋ยวประตูข้ามเลยว่าประตูนะ ที่ก็ข้างในก็สูง
เจ้าก็พูดตบท้ายอย่าดราม่าใน เอฟ ซี ล้อกันเล่นก็ว่า
นี่แล้วประตู ไอ้นั่นหน้าต่าง
เจ้ากลัวดราม่าเจ้าก็บอก
อันนี้พอขีดเลย
อย่าดราม่าใน เอฟ ซี ลุงแย่ลุงพันเล่น
เล็งใส่หันยกใส่ตัวนั่นแหละ ขีดไว้ทางเห็นบอกมันไม่เสมอตัวนี้
เช้าเจ้าทำอะไรลุงพัน เช้าทำอะไรลุงพัน
หืม ลุงมีความแซวนะคะ เมื่อเช้าทำอะไรกับลุงพันธุ์ อืม
ในฝันในฝันในฝันเด้อลำรวยเด้อทุกคนเด้อ ม้วนเร็วๆถ่ายรูป
หลังจากที่คุณแม่นะคะรำเสร็จนะคะ เพื่อนก็ก่อนกลับก็มาขอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
คุณแม่อัมพา
คุณพ่อคุณแม่อัมพรค่ะจ้ะ
ซื้อของลุงพลตลอดค่ะ
ผมขอบพระคุณ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ดูตลอดค่ะ สู้ๆกำลังใจเอาน้องต้นถ่ายลูก น้องต้นมาถ่ายรูปน้ำเล้าลูกมุดเดียวไว้ ลูกสิได้เจริญรุ่งเรืองคือเรา เออ เออจ้าครับแล้วค่ะลุงพลคนรบกวนเวลาดอกเด้อ
ครับปลอดภัยครับ
จ้า เข้ามาอื่นกันจ้า สวัสดีค่ะคิดสวัสดีค่ะ ขอจำหน่อยค่ะคุณชิดโอ้ยมีแห้งเหรอจับน้ำชิดนี่
มีแห้งเหรอแม่
จ้าน้องเมย์สวัสดีค่ะ ไปละเด้อ
ครับแม่ขอบคุณ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เช่นกันค่ะทุกคนค่ะขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆคนเด้อ สู้ๆจ้ะ
โอ้ยจะไปเกิดจบกวนแล้วดินี่
อะไรเนี่ยอิจฉาเหรอ
อืมน่ารักมาก
เอามาไปจอดไก่แท้ลูกไปนะ
เพื่อความเป็นระเบียบคุณแม่จ๋า
ๆอุ้ย
เขามาฝ้าวันเป็น
โอ้ที่ไปใช้ต้านี่แม่
ไปบ้านกระถินก็เจ้ากำลังมวนลำวงอยู่บรรทัดของเว้นปุ่นน่ะ โอ้แต่ใช้ไปซื้อปูน
ครับไปซื้อปูน
อันนี้พี่แดงมันบ่
ครับผมครับครับ
จ้า
เจดีลาแฟมิลี่ครับ
เดี๋ยวคุณลุงผม
เอ๊ะตำบลบรรทัดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
เอาน้ำมันก่อน
บ้านเดียวกันก็ยังว่า
อือหือ
เราอยู่ฝั่ง
เขาอยู่เขาอยู่คนละซี่
ฉันอยู่ฝั่งหนองคาย
จังหวัดใกล้กันเมื่อน้ำเนี่ย
อยู่ข้างขอนแก่น
ฟังใดฟังใดก็ฮักกันแพงกันอยู่เก่า
เจ้าเจ้าสังเกตมันคนอุดรเขาจะบอกเสียงดังมันลุงกิมเพิ่นเพิ่นเมื่อพอถือเอาเมื่อน้ำเนี่ย
หูหนวกกันนะ
คนอุดรเขาจะบอกเสียงดังสังเกตด้วยนะ
หูหนวก
แม่มากินก้นกบ
ก็จะโอ้ยอยู่เฮือนตะบนคือกันกบน่ะ แต่แซ่บเนาะ
มามามากินก้นกบน้ำมัน
เราก็จะมาปล่อยนะ
ผู้นี่ผู้นี่เป็นผู้สร้างเอาหน้ามาให้ตลอดมาหาเรา
ซื้อของน้ำตลอดเด้อตั้งแต่อันเปิดอันอีหยังก่อตั้งแต่อันชิมกันดงกันแดดอันเออกาแฟอันอันน้ำอันอีหยังก่อน้ำผลไม้น่ะก็ยังกินทุกมื้อ กาแฟคือกันเขาก็ส่งใส่น้ำเป้ากินเขาก็มักน้ำห้อนเขาก็ส่งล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 งเขาก็กินตลอดจ้าเดี๋ยวนี้กินว่าได้หมดสั่งไปหลายไร
กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่ได้พ่อ
แววกระทินมานี่นะ
พ่อพ่อแกนนะ
พันแท้บ่พันแท้สังเกตเสือกับหู้
ซื้อสูสีเด้อลุงเกม
เดี๋ย วมาดูลุงทานข้าวนะคะในช่วงเช้านะคะเพราะว่าลุงยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็เป็นป่นกบกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ทานกับผักนะคะทานง่ายๆนะคะ
เจ้าเสื้อว่าคิด
เสียงดัง
ไปใส่ไปบ่มีผู้ใดใส่คือข่อยเด้อเออข่อยแอนเอื้อคุณเด้อ
เฮ้ยอ่ะ
ผู้ว่าแล้ววันนี้สีบ่ตกเด้อเขามักสีบ่ตกเออของแท้เออของแท้ต้องของลุงพล
ของแท้ต้องของลุงพล
ของแท้ต้องของลุงพลเท่านั้น
อย่าสีวัดใจดีไรเด้อเหมือนเราอีสังอีก
ไอ้อะ
ดีไร
ไม่ยังเลยยายกินน้ำแหน่ปนกบอ่ะไม่ได้ส่วนกับสิกินนะ
ลุงหายเนี่ย
ก็ เอฟ ซี ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เพื่อนก็มีธุระนะคะ หลังจากที่อ่ามาแก้บนนะคะ แล้วก็รำเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของบ้านพ่อฟื้นนะคะ ก็ท้ายคลิปนะคะ ดูลุงพลทานข้าวนะคะ
เหนื่อยไหมลุงพลที่โดนประจำ
อ้าว
ต้องแต่งเพลงแล้ว
ลองร้องใหม่ที่ลุงลุงกิมบอกช็อตนี้ไม่ทัน
ช็อตนี้ไม่ทัน
ทำไมอยากได้ประโยคนี้บ่
เอาก็ช่องลุงอยู่นี่
เหนื่อยไหมลุงพลที่โดนประจำ
เอกลักษณ์ด้วย
เดี๋ยวคนละคนเนี่ยนะ
ผสมผสาน
ค่อยมาโดนเรื่องกินมา
เวลาท่าเพื่อนเพื่อนทำยังไงนะทางนี้
ก็ฝากทีพีสกินทีพีโกโก้ทีพีคอฟฟี่นะคะเฟื่องปู่ปาริจิตนะคะ อย่าลืมสั่งนำช่องอดิสรแฟมิลี่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ตามสบาย